ปู่กับท่านพ่อซื้อของเก่าเข้าบ้าน แต่ว่าท่านน่ะ เอาของเก่าไปขาย
ฮะ
ใครทำให้ล่มจมกันแน่
นี่เจ้า ใส่หัวไปเลยไป
ไล่ข้าเหรอ
ใส่หัวไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่เป็นบ้านของข้านะ
บ้านของเจ้า <laughs> ข้าเป็นอารองของเจ้า รู้ใช่ไหม จะมียางอายบ้างหรือเปล่า
ยางอายเหรอ ท่านคู่ควรเป็นอาด้วยเหรอ
เอา
คู่ควรที่ไหน
ข้า รอเดี๋ยวนะ ข้าจะตีคนอกตัญญูเฮ้ย อ้าวนี่ห้ามอีก นั่น
<laughs>
เก่งเหลือเกิน
โถ่เอ้ยอากาศร้อนแบบนี้จะโมโหไปทำไม เสียสุขภาพเปล่าๆนะ
เจ้าหลีกไปให้เขาตีเลย
อีเฟยหลานก็เหลือเกินรู้จักยอมผู้ใหญ่บ้างสิ โมเยี่ยน พาในท่านรองไปที่ห้องของข้า ดื่มรังนกที่เพิ่งตุ๋นเสร็จคลายร้อนสักหน่อยก็แล้วกัน เดี๋ยวเข้า รีบไปสิท่านพี่
งอนละ
春风秋落叶，红尘中谁也别怨谁，哭哭笑笑是你。